สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมนะฮะ Boy Photo Trick นะครับวันนี้เนี่ยผมจะมาแนะนำนะฮะชุดไฟนะครับใครที่กำลังมองหาไฟอยู่นะฮะสำหรับไลฟ์สดเนี่ยดูคลิปนี้ก่อนแล้วกันนะฮะเพราะว่าอันนี้เป็นคลิปที่ผมจะมาแนะนำไฟที่เอาไว้ไลฟ์สดนะฮะผมจะมีสองแบบให้เลือกนะฮะนั่นก็คือไฟที่ซื้อทั่วไปหลักร้อยนะฮะต้องบอกว่าซื้อมาหลักร้อยนะครับกับไฟอีกแบบหนึ่งนะฮะที่เป็น แอล อี ดี เนี่ยแต่ราคาหลักพันนั่นเองนะครับซึ่งสองแบบนี้เดี๋ยวผมจะมาเทียบให้ดูนะฮะว่าเวลาที่เราซื้อไฟหลักร้อยกับหลักพันเนี่ยภาพที่ได้แตกต่างกันยังไงนะครับและผมก็จะมาสรุปให้ตอนท้ายว่าทำไมคุณต้องซื้อไฟดีๆเอามาใช้งานด้วยนะครับเพราะฉะนั้นใครที่อยากรู้แล้วนะฮะว่าเวลาที่เราซื้อไฟไลฟ์สดหรือใครที่กำลังมีอยู่ที่บ้านนะฮะหลักร้อยกับหลักพันต่างกันอย่างไรดูคลิปนี้นะฮะคุณได้คำตอบแน่นอนนะครับ ก่อนที่เราจะเข้าไปดูเนื้อหานะครับผมขออธิบายความรู้นิดหน่อยนะฮะสำหรับใครที่อยากจะซื้อไฟนะฮะไม่ว่าจะเอาไปไลฟ์สดนะครับหรือว่าจะเอาไปถ่ายรูปสินค้าก็ตามนะฮะควรจะรู้อยู่สองเรื่องนะฮะสองเรื่องที่คุณต้องรู้นะฮะสำหรับประสบการณ์ที่ผมไปบ้านลูกค้านะครับนั่นก็คือหนึ่งเรื่องแรกนะครับนั่นก็คือวัตต์นะครับ วัตต์หมายความว่าความสว่างของหลอดไฟนั่นเองนะครับยิ่งถ้าวัตต์เยอะนะฮะอย่างเช่นห้าสิบวัตต์หนึ่งร้อยวัตต์ หนึ่งร้อยห้าสิบวัตต์สองร้อยวัตต์เนี่ยยิ่งวัตต์เยอะนะฮะความสว่างก็จะยิ่งสูงนะครับอันนี้คือความสว่างของไฟแต่ก็กินไฟเยอะตามจำนวนวัตต์ด้วยเช่นกันนะครับและราคาก็จะผันตามจำนวนวัตต์ด้วยยิ่งวัตต์สูงก็จะราคาแพงด้วยนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นไฟก็จะมีจำนวนวัตต์นะครับซึ่งส่วนใหญ่ที่ใช้ในบ้านเรานะฮะก็จะเริ่มตั้งแต่หกสิบวัตต์นะครับสำหรับไลฟ์สดนะหกสิบวัตต์หนึ่งร้อยวัตต์หนึ่งร้อยห้าสิบวัตต์สองร้อยวัตต์นะครับที่ผมใช้อยู่ตอนนี้นะฮะจะอยู่ที่สองร้อยวัตต์นะครับก็จะให้ความสว่างสูงนะครับเพราะฉะนั้นใครที่เลือกซื้อไฟนะครับก็จะให้ดูจำนวนวัตต์เป็นเรื่องแรกก่อนนะฮะว่าเราต้องการความสว่างเท่าไหร่พื้นที่ในห้องเราเนี่ยควรใช้ไฟอยู่ที่จำนวนวัตต์เท่าไหร่อันนี้เป็นเรื่องแรกที่ควรคำนึงถึงนะครับเพราะว่าถ้าเราคำนวณเรื่องวัตต์ไม่พอนะฮะทำให้ไลฟ์ของคุณเนี่ยมืดนั่นเองนะฮะพอมืดเกิดเกิดอะไรขึ้นนะฮะถ้ามืดหน้าคุณก็มืดด้วยสินค้าก็มืดด้วยนั่นเองนะครับไลฟ์ออกไปก็ไม่สวยนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องแรกที่ควรคำนึงนั่นก็คือจำนวนของวัตต์นะครับ ส่วนเรื่องที่สองนะฮะนั่นก็คือค่า ซี อาร์ ไอ นะครับหรือ Color Rendering Index นะฮะอันนี้อาจจะเป็นข้อมูลเชิงลึกนิดนึงนะฮะ Color Rendering Index นะฮะก็จะเป็นดัชนีวัดค่าความถูกต้องของสีนะครับค่า ซี อาร์ ไอ นะฮะถ้าพูดไปแล้วเนี่ยก็ต้องบอกว่า เป็นการเลียนแบบแสงของพระอาทิตย์นั่นเองนะครับ เพราะว่าพระอาทิตย์เนี่ยให้แสงสีขาวเนี่ยที่ค่อนข้างตรงและแม่นยำมากที่สุดแล้วนะครับ แต่ว่าไฟส่วนใหญ่นะครับที่เวลาที่เราเข้ามาในอาคารแล้วเนี่ยค่า ซี อาร์ ไอ จะไม่เหมือนกับแสงพระอาทิตย์นั่นเองนะครับ เพราะนั้นค่า ซี อาร์ ไอ ที่ใช้ได้ดีนะฮะควรจะมีค่า ซี อาร์ ไอ เก้าสิบห้า ขึ้นนะครับ ซึ่งต้องบอกว่าโดยส่วนใหญ่แล้วไฟฟลูออเรสเซนต์ที่เราใช้ในบ้านเนี่ยค่า ซี อาร์ ไอ อยู่ประมาณที่ สี่สิบถึงห้าสิบ เท่านั้นเองนะครับ เวลาที่คุณใช้ไลฟ์สดเนี่ยทำไมสีอาจจะออกมาไม่เที่ยงตรงบ้างนะครับ แต่ถ้าไฟที่มีคุณภาพดีนะฮะค่า ซี อาร์ ไอ มากถึง เก้าสิบห้า บวกนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้น สอง ค่านี้ควรดูเอาไว้เป็นหลักการนะครับ และเดี๋ยวผมจะนำไฟทั้งสองแบบนะฮะราคาหลักร้อยนะครับกับหลักพันนะฮะมาเทียบให้ดูเลยนะว่าเวลาที่เราใช้ไลฟ์นะฮะภาพที่ได้จะแตกต่างกันอย่างไรบ้างนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ อันนี้คือการ test อันแรกนะครับ นั่นก็คือผมใช้ไฟหลักร้อยนะฮะเซตในการไลฟ์นะฮะหรือว่าบันทึกวิดีโออันนี้นะครับ ใช้ไฟซ้ายนะฮะหนึ่งดวงขวาหนึ่งดวงนะครับ แล้วก็เป็นไฟที่ต้องเรียกว่าเป็น แอล อี ดี ที่ใช้ติดตามไฟทั่วไปในบ้านนั่นเองนะครับ ซึ่งคนส่วนใหญ่ก็จะซื้อแบบนี้แหละเอามาใช้ติดตั้งไลฟ์นะฮะซึ่งต้องบอกว่าค่า ซี อาร์ ไอ ของเขาเนี่ยจะค่อนข้างน้อยนะฮะส่วนใหญ่จะอยู่ที่ประมาณ สี่สิบ เท่านั้นเองนะครับ และกำลังวัตต์เนี่ยไม่ได้เยอะมากนะฮะแต่ว่าถ้าใครนะฮะที่ใช้วัตต์เยอะๆ ก็สามารถทำแบบนี้ได้นะครับ แต่ต้องบอกก่อนนะฮะว่าแสบตาค่อนข้างเยอะนะครับ เพราะว่าตอนนี้ผมรู้สึกนั่งแป๊บเดียวนะยังรู้สึกแสบตาเลย ถ้าใช้นานๆนะต้องบอกว่าสายตาอาจจะมีปัญหาได้นะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้คือไฟแบบแรกนะฮะนั่นก็คือไฟหลักร้อยนะฮะเดี๋ยวเราไป test อีกแบบหนึ่งนั่นก็คือไฟ แอล อี ดี หลักพันนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ อันนี้เป็นแบบที่สองนะฮะที่ผม test นะฮะด้วยการใช้ไฟ แอล อี ดี นะฮะที่มีกำลังแรงถึง สองร้อย วัตต์นะครับ ค่า ซี อาร์ ไอ เก้าสิบห้า นะครับ อันนี้คือสีผิวที่เห็นนั่นเองนะครับ เดี๋ยวผมจะ cutting ให้ดูนะฮะเปรียบเทียบระหว่างไฟหลักร้อยกับหลักพันเนี่ยเวลาที่เราเอามาไลฟ์สดเนี่ยสีผิวจะออกมาแตกต่างกันแค่ไหนนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ก็อย่างที่เห็นแล้วนะครับว่าถ้าใช้ไฟหลักร้อยนะครับภาพที่ได้เนี่ยก็จะเห็นว่าสีผิวเนี่ยจะซีด สินค้าก็จะไม่ตรงด้วยนะครับแต่พอมาใช้ไฟที่ดีนะฮะสีผิวสวยขึ้นสินค้าสีตรงนะฮะเสื้ออะไรพวกนี้สีตรงนะฮะสินค้าก็สีตรงด้วยนะครับเพราะนั้นเวลาที่คุณใช้ไฟเหล่านี้นะฮะก็คำนึงถึงถึงลูกค้าด้วยนะครับเพราะว่าเวลาสินค้าตรงสีตรงเสื้อผ้าตรงส่งของไปให้ลูกค้าลูกค้าก็ happy ครับเพราะว่าเห็นสินค้าตรงเหมือนที่เราไลฟ์นั่นเองแต่พอบางครั้งเนี่ยฮะ ดูในไลฟ์สวยแต่พอส่งมาที่บ้านลูกค้าสีไม่ตรงกันมันก็อาจจะมีปัญหาระยะยาวได้นะครับซึ่งเหตุการณ์เหล่านี้นะฮะก็เกิดจากไฟนั่นเองนะครับเพราะนั้นวันนี้ผมมาแนะนำวิธีทางแก้ไขให้นะครับสำหรับคนที่มีอยู่แล้วนะครับแต่เจอปัญหานี้แนะนำว่าถ้ามีงบนะฮะก็ลองใช้ไฟแบบดีแต่ถ้าใครคิดว่ายังไม่มีงบประมาณนะครับก็จะลองใช้แบบนี้ดูก่อนนะฮะอนาคตเนี่ยมีไฟก็ค่อยมาเปลี่ยนแบบนี้นะฮะก็สามารถปรึกษาได้นะครับเพราะว่าไฟเนี่ย มันเป็นเรื่องสำคัญมากๆสำหรับไลฟ์สดกล้องก็สำคัญทุกอย่างเป็นองค์ประกอบที่สำคัญทั้งหมดนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ใครที่ดูคลิปนี้ก็ถือว่าโชคดีนะฮะก่อนที่คุณจะซื้อไฟแล้วก็ตัดสินใจที่จะซื้อสินค้าดีๆมาใช้นั่นเองนะครับก็ขอขอบคุณนะฮะสำหรับใครนะครับที่ติดตามผลงานอยู่นะฮะก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับและถ้าใครนะครับที่ต้องการเซตไลฟ์ดีๆนะฮะบริการดีๆถึงบ้านนะฮะแนะนำ Boy Photo Trick นะครับถ้าด่วนนะฮะก็โทรมาได้นะครับหรือกดลิงก์ด้านล่างนะฮะก็จะมีติดต่อทั้ง ไลน์ ทั้งเพจนะครับก็สนใจนะฮะทักมาได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับลาไปก่อนนะครับสวัสดีนะครับ